สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับช่อง LanaNing อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox ของที่เราช้อปปิ้งมานะคะ ในช่วง 6.6 ที่ผ่านมานี้เอง จริงๆก็คือเราอยากจะซื้อของอยู่แล้วแหละ แต่เอาช่วง 6.6 มาเป็นข้ออ้างในการซื้อแบบ เอ้ย มันถูกกว่าปกติอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างกันเลย อย่างแรก อันเนี้ย อย่างแรกเราแกะออกมาจากห่อแล้วแหละ เขาใส่ถุงมา ก็คือเป็นเสื้อนะคะ อันนี้เราสั่งมาจากใน Shopee นะคะ เห็นไหมชื่อร้าน อันนี้เป็นร้าน Moon to Sun หรือว่า เราไม่แน่ใจ <laughs> ว่าอ่านว่าไงทุกคน เรากลัวอ่านผิด เดี๋ยวจะแปะชื่อให้ดูนะทุกคน เราสั่งมา2ตัวเป็นเสื้อยืดนะคะ คือทางร้านทำแพ็กเกจมาดีมาก คือติดสติกเกอร์ชื่อร้าน แล้วก็ ห่อมาดีมาก เดี๋ยวมาแกะกัน ก็คือกลัวขาดมากเพราะแบบเขาแพ็คมาดีเกินทุกคน ไม่อยากจะแกะแบบไม่ดีอ่ะ นี่นะคะ เราสั่งเป็นเสื้อสีเหลืองพาสเทลมา นี่เป็นแบบ oversize นะทุกคน เพราะช่วงนี้เราแบบชอบเสื้อยืดมากเลย รู้สึกแบบมันใส่ง่ายดีอะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แบบสกรีนด้วยนะคะทุกคน เห็นไหม มันเป็นแบบปักลงไปที่เสื้อเลยนะ แล้วผ้าคือแบบเป็นผ้า cotton อะ เนื้อผ้าดีมาก สีแบบสีเหลืองน่ารักมากเลยอะ สีพาสเทล เดี๋ยวมาดูอีกตัว เดี๋ยวราคาแล้วก็ชื่อร้านน่ะเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในคลิปนะคะทุกคน เพราะว่าจริงๆเวลาสั่งของมาใช่ปะ ลืมว่าแบบตัวนี้สั่งมากี่บาท ใครถามก็คือ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านให้ก่อนนะ ลืมราคา นี่ โอ้ เขามีการ์ดให้ด้วยค่ะทุกคน ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีตำหนิอะไรอย่างนี้ ก็แจ้งทางร้านให้ได้ นี่ เป็นปลายแบบนี้ด้วย แล้วก็ นี่ ลายสกรีนอันนี้เราสั่งเป็นเสื้อครอปมา น่ารักมาก ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็สกรีน อันนี้สกรีนว่า A Bakery Girl นะคะ แล้วก็เป็นรูปครัวซองกับไข่ดาว คือลายสกรีนก็คือสกรีนดีมาก สวยมาก ข้างหลังก็มีสกรีนนี้ด้วยเป็นชื่อร้าน อย่างนี้ คือมันดีมากจริงๆทุกคน แล้วอยากจะบอกว่าร้านเนี่ย คือเราอะสั่งเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะทุกคน ก็คือแต่ว่าเป็นแบบ pre-order นะคะ เป็นลายพิเศษที่ทางร้านออกแบบ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู แล้วคือแบบ ทางร้านจะใส่กล่องมาให้แบบอย่างดี คือแบบน่ารักมากๆเลยอะทุกคน คือถ้าใครชอบใส่เสื้อยืดเสื้อครอปอะไรเงี้ย ก็ไปสั่งไปดูกันได้นะคะ มีทั้งใน IG แล้วก็ใน Shopee ไปส่องกันได้ แล้วก็ต่อมา อันนี้เป็นของจากร้าน Anything Else ร้านนี้เราก็เป็นร้านที่เราเคยสั่งแล้วด้วย เคยสั่งชุดกระโปรงไปนะคะ ชุดกระโปรงสีขาว รอบนี้เราก็สั่งอีก นี่รอบนี้ที่เราสั่งมามันเป็น เซตเสื้อกับกางเกงแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนั้นที่กดสั่งก็คือเหลือเซตสุดท้ายพอดีแล้วแบบมันน่ารักมากๆ แต่ว่าตอนนั้นที่สั่งอะเขาขายแยกด้วยนะคะ เสื้อกับกางเกงสามารถกดแยกต่างหากได้ หรือว่าจะสั่งเป็นเซตก็ได้ ถ้าสั่งเป็นเซตเลยทีเดียว ราคามันก็จะถูกกว่า อันนี้เดี๋ยวหาที่แกะก่อน อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ที่เราสั่งมานะ น่าจะเซ็ตละ590 บาท ตัวเสื้อก็จะเป็นเสื้อลูกไม้แบบนี้ ทุกคนดูดิ ผ้าแบบดีมากเลย แล้วตรงนี้มันจะเป็นแบบจัมป์ ข้างหลังมันจะเป็นแบบจัมป์แบบ ยืดได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบให้ผูกโบข้างหน้าได้ เดี๋ยวจะแปะรูปนางแบบให้ดู คือมันน่ารักมาก แล้วก็กางเกง อันเนี้ยที่เราดูในนางแบบเขาใส่นางแบบสูงประมาณ160ก็แบบ ก็ตัวเท่าๆเรา เราก็คิดว่าน่าจะใส่ได้ เพราะเราก็สูงประมาณ157แล้วก็เนี่ยเป็นกางเกง สีฟ้า กางเกงก็น่ารักนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลัง แล้วก็มีกระเป๋าสองข้าง ใส่ของได้ กระดุมซิป คือโอเคเลย ตัดเย็บมาดีมาก ไม่แน่ใจว่าเซตเนี้ยหมดไปหรือยังทุกคนก็ไปส่องกันดูได้นะคะ อันนี้เรากดมาจากใน Shopee นะคะ แล้วก็ต่อไป เอาเป็นพวกเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน อันนี้คือแบบอลังการมากทุกคน ร้านเนี้ย <laughs> ซิมเพจช็อป คือใหญ่โตมาก คือแบบเราสั่งมาเยอะมาก ทั้งหมดหน้าซองคือเขียนไว้7รายการ คือแบบ 6.6 กดแหลกเลยจ้า เพราะแบบเสื้อยืดก็น่ารัก กางเกงก็น่ารัก แบบร้านนี้ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะคะ เพราะว่าเขาก็ดังอยู่นะคะ มีร้านใน IG ใน Shopee ก็ไปดูได้ ใครที่แบบชอบเสื้อผ้าสไตล์แนวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะรู้จักร้านซินเทจอยู่ ทุกคนคือแบบ นี่1ชิ้น 2ชิ้นค่ะ เสื้อตัวที่3กางเกง นี่ก็กางเกงค่ะ นี้เสื้อ แล้วก็ กางเกงยีน เดี๋ยวมาดูทีละอย่างกันเลยดีกว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่กางเกงทุกคน เห็นไหมสั่งเองก็ลืมแล้วเนี่ย ตอนกดสั่งก็คือสั่งรัวๆ อันนี้เป็น ชุดเอี๊ยม มันเป็นเอี๊ยมยีน มันเป็น เอี๊ยมกระโปรงค่ะทุกคน นางแบบใส่คือแบบน่ารักมากทุกคนไปส่องได้ใน IG ร้านนะคะ Syntage Shop แล้วก็มีกระเป๋าด้วยตรงนี้พกปิ๊กมากเลยอ่ะ อันนี้เราสั่งไซส์ S มานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็ก นี่เป็นสายเอี้ยม ดีมากเลยอ่ะ น่ารัก ไว้เอามาใส่กับเสื้อยืด เสื้อ oversize เสื้อ crop ก็ได้ แล้วก็ต่อไป อันนี้เป็นเสื้อยืดนะคะทุกคน ให้ดูลาย ผ้านิ่มมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบ มันจะมีความแบบ ยืดๆบอกไม่ถูกว่ามันเป็นผ้าอะไร นี่เป็นลายหมี นี่ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีดีเทลตรงแขนเสื้อด้วย ตรงนี้ น่ารักมาก อันนี้น่าจะตัวละประมาณ 300 กว่าบาทมั้งเสื้อ จำราคาไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะแปะให้ทีละตัวเลยว่า แต่ละตัวราคาเท่าไหร่บ้าง ต่อไป เสื้อยืดอันนี้สีขาวนะคะ เจล อันนี้เป็นเสื้อครอป นี่ น่ารักมาก ดูดิทุกคน สีมันแบบใจเจ็บมาก แล้วก็ข้างหลังก็มีลาย แบบนี้นะคะ มาใส่กับกางเกงยีนเอวสูง หรือว่าเอาไปใส่กับยีนเมื่อกี้นี้ก็น่าจะน่ารักอยู่ โอ้ย คือกดอย่างไวเลยเห็นลายแล้วแบบ กดเลยจ้า ต่อไปเสื้อยืดอีกเหมือนกัน สั่งเสื้อมาเยอะมากทุกคน เราสั่งเสื้อแบบ1 2 เท่าไหร่ 4 ตัวไหม นี่ อันนี้เป็นสีเหลืองพาสเทลนะคะ เป็นสี ผ้าเหมือนกัน เป็นแบบยืดๆ แล้วก็สกรีนลายแบบนี้ น่ารัก แล้วก็อันนี้ก็ข้างหลังนะคะ สกรีนลาย เป็นแบบ oversize นะคะทุกคน เสื้อยืดอะ ถ้าเกิดเราไปดูแบบ ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีสอนแบบใส่ได้หลายสไตล์นะ คือที่เห็นนะ ก็คือเราชอบมากเลยเวลาไอดอลเกาหลีเขาใส่เวลา คลิปซ้อมเต้นอะ เขาจะชอบแบบเอามาผูกไว้ด้านข้าง แล้วมาผูกข้างหลัง หรือว่าแบบพับขึ้นไปแล้วก็ไปเหน็บกับ sport bra ให้มันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเสื้อ crop อะ แต่ว่ามันจะมี detail อะ คือน่ารักมาก จริงๆเสื้อยืดคือแต่งได้หลายสไตล์มาก หรือว่าจะเอาใส่ใน ทับในกางเกงยีนแบบธรรมดาก็ได้เหมือนกัน ก็ถือ แล้วก็อันนี้ น่ารักทุกคน นี่จะเป็นแบบปุ๊กปิ๊กป้าหวานๆ คือเห็นไหมอะ แสงเข้ามาเยอะไป แล้วก็จะมีตรงนี้ detail ตรงแขนเสื้อก็จะเป็นเย็บแบบขอบแขนเสื้อเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นแบบระบายระบายเป็นคลื่นๆหน่อยนะคะ เฮ้ย น่ารักมากเลย แต่ว่าตรงนี้มันเป็นแบบ เหมือน ลูกปัด แปะว่ะ อันนี้อาจจะต้องแบบเวลาซัก น่าจะต้องซักมือ ถ้าซักเครื่องก็ กลัวมันอาจจะหลุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่แบบผ้านิ่ม แล้วก็ยืดดีมากค่ะทุกคน เสื้อจบไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปมาเป็นกางเกงกันบ้าง กางเกงเราสั่งมาทรงเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละสี คือเห็นสีแล้วชอบมากเลยอะ สีน้ำเงินแบบ น้ำเงินแบบน้ำเงินน้ำเงิน นี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปนางแบบให้แล้วกันนะคะ นี่ เป็นผ้าแบบทรงแบบสวยอะ เป็นแบบเอวสูง แล้วก็ด้านหลัง นี่ชอบ detail เราชอบ detail ด้านหลังมากเลย ก็คือว่ามันเป็นแบบ เย็บ ปักเป็นลายหมีลงไป แล้วก็ ปักเป็นแบบตัวอักษร คือมันน่ารักมากเลย อันนี้ที่เราสั่งมาเป็นไซส์ M นะคะ แล้วก็ตะขอจะเป็นตะขอแบบนี้ ก็ซิป นี่แบบนี้ กระเป๋ามีกระเป๋าด้านข้างด้วย มีกระเป๋าด้านข้างสองข้างใส่ได้ แล้วก็กระเป๋าข้างหลังด้วยสองข้างก็ใส่ได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกสีหนึ่งทรงเดียวกันนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสีเขียว นี่ อันนี้สีเขียวนะคะ สวยทุกคนดูดี น่ารัก เนี่ย ดีเทลต่างๆก็เหมือนกันนะคะ กระเป๋าสองข้าง มีกระเป๋าข้างหลัง แล้วก็ เย็บเป็นตัวน้องหมีแบบนี้เหมือนกันเลย คือมันน่ารักมาก เราเห็นรีวิวที่นางแบบใส่ลงอ่ะ ก็คือสวย แต่ไม่รู้ใส่ออกมาจะสวยเหมือนนางแบบเขาหรือเปล่า แต่คิดว่ามันก็น่าจะได้อยู่นะทุกคน ทรงกางเกงคือสวยมากเลยอะ เนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้ใช่ปะทุกคนไปดูใน ลองไปดูใน IG ดูนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หมดหรือยัง เรากดมาในช่วง 6.6 แล้วต่อไปก็ อันสุดท้ายทุกคน อย่างสุดท้ายแหละ พื้นที่รกนิดนึงนะเนี่ย ต่อไปอันนี้ค่ะทุกคน มันเป็น รองเท้าค่ะ อันนี้เราเห็นรีวิวมา เราก็เลยแบบเข้าไปดูแล้วแบบ เฮ้ย น่ารัก แบบสั่งตามเลยจ้า เดี๋ยวขอแกะก่อนแป๊บนึง กล่องน่ารักมากอะทุกคน นี่ค่ะ กล่องรองเท้าของเรา แบบนี้เลย นี่นะคะ ให้ดู น่ารักมาก แล้วไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อร้านอ่านว่าอะไร Primus หรือเปล่า ออกเสียงถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอแกะก่อนแป๊บนึง ข้างในก็มี ในกล่องก็มีสกรีนตัวอักษรแบบนี้ด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบแพ็กเกจมากเลยอ่ะทุกคน ก็ นี่ที่เราสั่งมานะคะ เป็นเบอร์ 38 สีฟ้า มีหลายสีอยู่นะทุกคน ให้ทุกคนเข้าไปดูได้ อันนี้เรากดสั่งจากใน Shopee แต่ร้านใน IG เขาก็มีเหมือนกัน ถ้าใครสะดวกทางไหนก็ลองไปดูนะคะ อันนี้เราสั่งมาเป็นสีฟ้าไซส์ 38 คือพื้นรองเท้าอ่ะ นุ่มเลยนะทุกคน เราอยากได้รองเท้าแบบนี้พอดี เพราะเราไม่ค่อยมีรองเท้าที่แบบดูเป็นทางการปกติก็คือใส่เป็นแบบรองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ย รองเท้าแบบที่ใส่ไปคาเฟ่ไปอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยมี เราเห็นรีวิวแล้วมันสวยเราก็เลยสั่งมานะคะ แล้วก็จะเป็นเชือกสายๆแบบนี้ นี่ส้นนะคะ ก็จะมีส้นขึ้นมา ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้ว เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดู แล้วก็อันนี้ อ๋อเขามีการ์ดขอบคุณมาให้ด้วย น่ารักมาก นี่ แล้วก็ มีสายมาให้ด้วยค่ะทุกคนใส่ถุงผ้ามาให้อีกต่างหาก น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้คือแบบที่เห็นจากในรีวิวนะคะทุกคนที่นางแบบใส่แล้วก็ในรีวิวที่เขารีวิว คือมันสามารถใส่ได้หลายแบบ คืออันนี้ใช่ไหม คือใส่แบบเนี้ยธรรมดาปกติก็ได้ แล้วก็กลับมาแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เมมกล้องเต็มนะคะ นี่เมื่อกี้พูดถึงว่ามันสามารถใส่ได้หลายแบบใช่ปะ ก็คือมันสามารถใส่แบบปกติธรรมดาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เขามีสายมาให้ ก็คือสามารถเนี่ยใส่เป็นแบบรัดส้นก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู เนี่ยมันสามารถคล้องเนี่ยมันจะมีที่ให้คล้องใช่ปะ แล้วก็มีตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ใส่ไง เดี๋ยวไปดูวิธีใช้อีกที แต่ว่ามันสามารถเป็นแบบรัดส้นได้ แล้วก็มีสายยาว แบบนี้มาให้ สามารถแบบ พันขึ้นมา เดี๋ยวจะแปะรูปนางแบบให้ดู สามารถแบบพันรอบขาขึ้นมา เป็นแบบยาวๆ ใส่ไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยก็ได้ คือแบบมันน่ารักมากทุกคน แล้วคือร้านนะเขาแพ็คของมาอย่างดีเลยอะ แพ็กเกจ แล้วก็ถุงก็ยังเป็นถุงแบบถุงผ้าหูรูดใส่สายมาให้ คือแบบน่ารักมากๆนะคะทุกคน ก็สามารถไปลองดูไปลองช็อปกันได้นะคะทุกคน วันนี้ก็หมดแล้วสำหรับของ Unbox ที่เราสั่งมานะคะ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าเราสั่งเสื้อผ้าสั่งอะไรมาอีก เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าใครมีเรื่องสอบถามก็ถามมาได้เลย บ๊ายบายค่ะทุกคน